สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับนี่เอาปลา FC ต้องบอยเอาปลาป่าเขามาจอมเบ็ดนะครับเนอะวันนี้ จอมเบ็ดปลากดนะครับ <laughs> จอมเบ็ดปลากด ครับนี่มาลุยกัน เสียนเสียนเสียนคมมารออยู่เพ่ละ จะมาพิสูจน์ดูว่า ปลากดจะเยอะกอนะครับผมได้กี่ตัวละ
อ่าประมาณยี่สิบสามสิบนะครับ
ฮะ
ยี่สิบประมาณยี่สิบนะครับ
โอ้โหได้ประมาณสาวกว่าตัวแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูเซียนคมกันตาเสิร์ชก่อนนะครับทีมงานเชียงใหม่นะครับไม่ลิ้ม
ครับผมเชิญในเลยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นะครับวันนี้เขาจะมาลุยกันละ
วันนี้
ตามสัญญา
สูตรใหม่ครับ
ฮะ
เอาเอาเป็นสูตรเย็นครับ
สูตรอะไรสูตรอะไร
หมักสูตรเย็นครับ
เหยื่อไหนเหยื่อไหนเหยื่อแบบไหน
เป็นไส้ปลานิลไส้ปลาทูแล้วก็มันหมูหมักรวมกัน
อ๋อเหรอ
สองอาทิตย์ครับ
โอ้โห สุดเด็ดเลยเหรอ
แต่แต่ต้องอยู่ในในน้ำแข็ง
เนาะ
อยู่ในน้ำแข็งอย่างเดียวครับ
ไหนไหนขอดูปลาหน่อยดูตัวปลาหน่อย
ครับผม
เอา
โอ้โห
โลโลสุดยอดสุดยอดสุดยอด ฮะ
เอาปืนมาอย่างนี้
เอามาทำไมพี่
กะว่าไม่ได้ปลาผมก็จะทิ้ง เอาเอ็นมัดสายก็ได้
เออไอ้ยานี่มือปืนเออมือกับปืน
เอาเอ็นมัดสาย
เอ็นปลา โอ้ยตกปลาครับ งานมาก
เออครับ เอารบกวนคมหน่อยเนอะดูแลป้าป๋าหน่อย เออครับ
โอ้สุดยอดเลย
เนาะไหนบรรยากาศ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ครับ อืมปลากดนะครับ
โอ้ยฝีมือฝีมือจริงๆเยี่ยมเลยสุดยอดเลย
มีเมนูแล้วเดี๋ยวเราจะต้มปลาแล้วครับ
มันมันหัวกะโหลกที่หลังแล้วอันตรายเลยไปหน่อย
เนาะ ต้มปลากดสด
ครับผม
เฮ้ย
ๆเออนะครับ
ผมละ
ฮะฝากบอกเสียนโหน่งเนาะ
ฝากบอกเซียนโหน่งวันนี้วันของผมแล้ว
<laughs> โอ้วันนี้เซียนคมมาโชว์เลยนะวันนี้นะ โอ้สุดยอดนะครับ เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆจำเป็นนะครับ นี่น้ำมันเยอะนะครับช่วงนี้บางคนก็มาเปิ่นมาดกจำหรือ
มา
ยกยออ่ายกสะดุ้งครับ ครับ เอาละครับเป็นคม โอ้เหยื่อสูตรนี่เด็ด หมักมาสองอาทิตย์เนาะ
ครับ
นี่เป็นไฟนะครับ
เรื่องห่างครับ แล้วช่วงผมมาแรกๆก็ประมาณสักห้านาทีเนี่ยเขาเรียกว่าแบบ
เออ
ลงกินลงกินลงกินตลอดอ่ะ
อ๋อ
เรื่องห่างครับยอดยอด เรื่องห่าง เรื่องได้ เอ่อ แต่ถ่ายห่าง วางข่าวก็
อ่าหน้ามันเกี่ยวนี่นะครับ โอ้ทีมงานเขานะครับสุดยอด ผมเบ็ดเอาบรรยากาศ แต่ก็มีหมูปิ้งเดี๋ยวจะต้มปลาแหมนะครับ โอ้นี่ทีมงาน อ๋อ โอ้ โอ้เสียดายนะครับ อืม FC ตั้งเชียงใหม่ผมอยากจะมาลองดูนะครับจอมเบ็ดอ่าใส่เบ็ด ว่าแถวพวกนี้เพิ่นบอกค่อยมีบรรยากาศแบบนี้นะครับเออ ทีมงานเราเลยจัดเถอะ นี่ก็มัน รบจำนะครับ ไปดูก่อนนะครับว่าเป็นไข่ป่าก่อน โอ้ป่าขึ้นอยู่ครับเนาะ โอ้ปลาขาว
เอาไปลงมาอย่างเจ้า
ปลาซอย โอ้ นี่นะครับ <laughs> ได้อยู่นะครับเนาะ
เอาไปลงมาอย่าง
ฮะ
งูอันนั้นบ้านเฮาแล้วนะคะ
YouTube ครับ
อ๋อ
<laughs> ชีวิตคนบ้านนอกเออเขาไปพอนะครับเด้อ
เออแม่แล้ว
<laughs> อ๋อไม่ล่าหรอกครับ เออ
เล่าไม่เจอแต่เจ้า
ครับ โอ้ น้ำน้ำหลาก โอ้ ได้ของได้ของเนาะ โอ้น้ำฝนตกวันสองวันนี้นะครับน้ำนักขนาด เออ เขารุ่นมาทีมงานเนาะจอมปรากฏ มีเมนูมาฝากแน่นอนนะครับเด้อ ฟังนี่ก็จอมได้นะครับเออ ป่า ฝนตกน้ำหลากในป่าจะนักน้อยนะครับตรงนี้ เอาแล้วโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดเอาละครับเอาละเอาละ โอ้ เอาละครับ FC ติดใจแล้วเด้อครับนี่นะครับ จะพ้องจะพ้องเอาหวานโคเด้อเอาเบ็ด โอ้นี่เพื่อนนั้นมาตกจำกับซื้อฟรีด้วยกันเนอะครับ สุดยอดสุดยอดครับ ครับ โอ้นี่ทีมงานเมียนายมาเนี่ยอุ้ม เอาละครับเนี่ยเริ่มละเริ่มละนะครับ โอ้เราเสิร์ฟก็ได้แล้วนะครับนี่ เราป่าออกครับ โอ้มันอีกของม่วนกาครับ FC จะได้ติดใจนะครับของน้ำหลัก เอาหม้อเอาให้หม้อโอ้ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ยอดครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด <laughs> โอ้ นี่นะครับโอ้ม่วนนะครับเรามีเมนูต้มเนี่ยนะครับต้มซู FC กิน นะครับ <laughs> ฮะนี่เนาะ เออนี่นะครับอาชญามาแบบได้นะครับผมม่วนตลอด อันนี้กับปลาทีมงานมาเตยกับม่วนนะครับ อ้าวเดี๋ยวคือทีมงานเขาตกเบ็ดไปก่อนนะครับเรื่อยๆ มันจะมีที่ใหม่อันนะครับคุณนะครับ อ่ามีแหมไฟนะครับ ที่เคยไปนะครับมันได้กินอยู่ เดี๋ยวไปฆ่าเจือท่าเด้อ
เลาะป๊อปแล้ว
ครับ
ไอ้ยังประเดี๋ยวนี้ยังไม่ครูอ่ะ
จอมเบ็ดมา
โอ้เป็นมวยแล้วเนอะ
ต้มป่าตัวเองแต่ว่างก็ซ้อหาโมงแล้วเด้อครับเออ
เอาละครับ เอาละครับผมอ้าว
โอ
ต้อนนี้ครับ
บรรยากาศบ้านทุ่ง
ลมพินีเริ่มลุกแล้วครับ ทางเดชาอย่างแบบนี้
สายแข็งสายแข็ง
เดชาเหลี่ยมสอง
เริ่มละเริ่มละ
สายแข็ง
ลมพินีสาย
เออ
จุดจบ
แข็ง
ครับ
ของสายแข็ง
เออนะครับนี่แหละครับจอมเบ็ดมากันนะมัดเนี่ยครับต้ม
จุดจบของสายแข็ง
หมดแล้วมีอย่างวันนั้น
ป่ากันเนี่ยครับ
ตาเนาะ
โอ
ตาหนัง้เผาเนาะ ครับไม่ละ
บรรยากาศสุดยอดนะครับ
เอาบุรีจูจู
ป่าสดๆ
บุรีจูแวน
เออ
ผมจัดให้
จอมเบ็ดจอมเบ็ด
ไม่เหลือ
นี่นะครับ
เออเหลือกระดูก
สุดยอดสุดยอด
จี จี จีนะ จี
ไปไปลืมห้องเถอะเดี๋ยวไฟไหม้ห้างยุ่งนะ
ได้เลย ลงเย็นเลยลงเย็นเลย เย็นเลยครับเย็นเลย
ดูนะครับบรรยากาศบ้านทุ่งนะครับโอ้
ลงเย็นเลย
โมงไหนกี่โมงเลย
โหห้างนา
ฮะ
โมงไปโมง
สุดยอด ครับ
ตอนเนี้ย ตอนนี้อะขณะนี้เวลา
บ่ายโมง บ่ายโมงแล้วครับ
บ่ายโมงเป๊ะ
ครับ อืม
เอาเอาพัดลมครับป๋า
<laughs> จะบอกแก้เสื้อแล้วห่อน ครับบรรยากาศนะครับจอมเบ็ด
เนี่ยแหละมันจะเย็น
กินข้าวตัว
ลมจะมีไฟ
อืม
อย่างเราเอาไปให้มาให้ซื้อเนี่ย
นี่ก็เป็นปลาสดๆนะครับ
บางคนมาเฮ็ดจิ้นส้มมา
ต้มกัน
เออ
จอมเบ็ดมาแล้ว
แต่จิ้นส้มนะครับ
อืม
เออเดี๋ยว ขอเบอร์
กลางทุ่งกลางนาเนาะ
ว่าสุดยอดครับว่า
สดๆนี่บัดเมื่อแล
ไว้ก่อนเดี๋ยวผมมื่อห้นาได้เมื่อไหร่โทรหา
วอัญชยาแน่นะ
โอ้มีแล้ว
ครับ
นี่นะโอ้
อ่า
เฮ็ดจิ้นส้มนะแซ่บนะ
อุ่นก็เริ่มอ้อยโป้ยเม็ด
แข็ง ได้
แต่เขาจะไปใส่เบ็ดกันอยู่นะครับยังหมัดห่อยังหมัดห่อทีมงานเขาเนี่ยต้องลุย
เชื่อ อันนี้แผน
อ๋อมีต้องลุยครับต้องลุย
อันนี้อันนี้แผนหนึ่งหรือแผนสอง
มีเบอร์ปะ
ครับ
อ่ากดเบอร์เลย
ไฟนี่เป็น
อันนี้แผนหนึ่งคือมาจอมเบ็ด
ไอ้ฟูไอ้ฟู
อ่า
แผนสอง
จำ
แผน
นี่แผน
เบอร์ไม่ได้
สองนี่ใส่เบ็ดนะครับเนาะ
สอง ใส่เบ็ดใส่
เบอร์ผู้ใด
ปักเบ็ด
เบ็ดใส่เบ็ด
นะครับ
เบอร์เบอร์ผมเพื่อเปิดเนาะ
โอ้เอาเบอร์มึงยังจำมาได้มาถามกูแม่หมอ
fc เขาบนอยากจะจิ้มฝาหลาม
ก็จำไม่ได้ถ้าจำได้ไปถามไหมยัง
เออ
เอ
เหนื่อยใจเหงา
อ
เออ
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวอีเดี๋ยวอีเดี๋ยวมีล้อกอนะครับ
กดเลยครับพี่ผม
ถ้าถามได้ไปถามไหมครับเนาะ
เออ เดี๋ยวจะถอน
ถ้าจำได้เนาะ
ลอกอไปว่าอะไร
ตัวละ ครับ
ลอกอลอกอ
แก้ว
โอ้นี่ก็เอาบรรยากาศ
ละ
แก้วตัวเด้อ
จอมเบ็ดต้มป่ามาฝากนะครับเนอะครับกินกันข้างอ้างนะ
โดปะโด จะโด
รวมถึงสองคลิปนะครับ
ช้อนใส่เหรอ ตุ้มมาใหม่
วันนี้ฝนมันตก
เฮ็ดแดดเฮ็ดแดดแดดเดียวครับอันนี้นะครับเนาะ
ในป่าก็ได้อยู่พอสมควร
ครับ
แดดเดียวครับ
โอ้ในในรังมันมีเหรอหมดแล้วอ่ะ
มีอยู่ครับ
ฮะ
มาใหม่วะ
มีอยู่
ปรากฏนะไหนพอละ
ผู้เฒ่าเฮ็ดนะ ลูกพี่
อุ้ยเออเหลือ
อืม
ลูกพี่
มึงอะหมาเปล่า
โอ้นี่แหละครับนะครับต้มสองชุดแล้วนะครับโอ้สุดยอดนะครับ
คนใหญ่เฮ็ด เอาเฮ็ด ยิ่ง ปืน
สองลูกกว่าสองลูกกว่า
ไม่ใช่พกไว้ตัว
ประมาณได้ประมาณนั้น
เขาจะเป็นหลามกัน
เอาปืน
ไทยป่าก็ว่าไทย
กลางทุ่ง
เอาปืนไปยิง
ขี้ปุ๋ม
วันนี้ขอบคุณแฟนครับนะครับที่เข้ามาติดตามอืมครับ
ส่วนมากแล้วเนาะ เฮ็ดได้กินเนาะต้มกับบ่แซ่บหน่อยเอาเฮ็ดส้ม
เชิญมาเนอะ
ครับเนาะใครว่างๆมาเอวหา
คนใหญ่เฮ็ดเฮ็ด
ว่างไม่เอาหาลูกทุ่งแต่แต่เนอะ
กัน ครับขอบคุณเซียนคมนะครับเนอะแหมกำ
แข็ง ครับ
เนาะ
สุดยอดสุดยอด
แข็งขนาดเนาะ
จอมเบ็ด ฝีมือสุดยอด
สุดยอดครับเชียงคมสุดยอด
สูตรอาหารกระเด็ด
โอ้โหนี่
ครับ
ครับ
แข็ง
ปากกดเด้อปากกดของ
อืม
เชียงคมสุดยอดครับเดี๋ยวเขาต้มมันเนื้อมันต้องแข็งเนาะ
ครับ อืม ขอบคุณป่ายาเขาเนาะ
ครับครับ
อีบ่สู้นี่
ป่าป่านะครับทุกคน
ครับ
แก้แก้มือคลิปที่แล้ว
ไม่เอวหากัน
แข็งเบ้เลย
เนาะ
เซียนลงเอาไปคนเดียวเซียนลงอ่ะคลิปนี้ของผมของผม
อ๋อ เออ เออโอเค
ใช่
ครับ
แข็ง
สุด
สุดยอด
เบ้นะครับ
ยอดสุดยอด เรากินเนี่ยมัน
นะครับเดี๋ยวเขาไปเจอกัน
ล้ำ
ที่ไซเบ็ดนะครับเนอร์ครับ
ผมมากนะ ผม
หลัง
คอยติดตาม
แข็งแข็งกึกกึกกึก
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกับช่องชีวิต
หลัง แมน
เดี๋ยวสั่งสั่งลูกพี่
คนบ้านนอก
อันนี้ อันนี้ซื้ออะไรครับเนี่ยใส่
ครับช่องชีวิตคนบ้านนอก fc ด้วยนะครับ
นี่ของไอ้ใส่เนาะ
นี่
วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
ได้ไหม ได้มากบ่
เมีย
เมียด่ายังมาอยู่
เมียได้มาอยู่นะครับ
เอ อครับ
โอเคครับผม
มากันคลิปนะครับใส่เบ็ดนะครับเด้อ
ถูกต้องครับผม
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
นี่กับสุดยอด ครับ